วางไว้ข้างตัว สิ่งที่ครูกำลังจะทำกับหนูต่อไปนี้เรียกว่า affective memory หรือมันคือการหนึ่งใน memory recall อะค่ะ มันคือการดึงความทรงจำบางอย่างในอดีต เพื่อเอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดง ซึ่งสิ่งที่ครูอยากให้หนูลองกลับไปเป็นความรู้สึกที่ อะไรที่ทำให้หนูมั่นใจน้อยที่สุด อะไรที่ทำให้หนูไม่มีความมั่นใจ ขอยกตัวอย่างหนึ่งเหตุการณ์ในชีวิต ว่ามันทำให้หนูกลายเป็นคนขาดความมั่นใจไปเพราะอะไร ลองย้อนกลับไปมองเห็นภาพนั้นอีกทีหนึ่งโอเค ลองกลับไปที่สถานสถานที่นั้น แล้วมีตัวเรายืนอยู่ตรงนั้น อืม มองให้เห็นภาพจริงๆ โอเค หนูไม่ต้องเล่าเรื่องให้ครูฟังว่าใครเป็นใครหรืออะไร แต่ว่าตอบคำถามแค่ มันเป็นภายในหรือภายนอกสถานที่เนี้ย มันเป็น indoor หรือ outdoor
Indoor ค่ะ
ดี หนูอยู่คนเดียวหรืออยู่กันหลายคน
หลายคนค่ะ
ดี มองให้เห็นภาพตัวเองเนาะ
เห็นค่ะ
relax
ค่ะ
relax นิ้วมองเห็นภาพตัวเอง อยู่กันหลายคน เห็นคนอื่นๆกำลังทำอะไรอยู่ มองให้เห็นไม่ต้องตอบ
ฟัง
มองให้เห็นอย่างเดียว ถ้าตอนไหนที่ครูจะเรียกให้ตอบค่อยตอบ โอเค อืม มองให้เห็นว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ และใน indoor เนี้ย มันอยู่ที่ไหน เรารู้จักมันดีแค่ไหน มันเป็นเวลาไหนของวัน กลางวันหรือกลางคืน มีคนอยู่เยอะไหม มีเสียงอะไรในที่นั้นบ้าง จำน้ำเสียง หรือวิธีการพูด ได้ไหม ดี มีเสียงของอะไรบ้าง มีเสียงของผู้คนคุยกัน หรือว่ามีเสียงของวิทยุ เสียงนกร้อง ยังจำมันได้หรือเปล่า เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้หนูมีความสุขหรือไม่มีความสุข
อืม
มันทำให้หนูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความสุขค่ะแต่ว่าก็ มัน มันเหมือนมัน มันฝังนิดนึง
มันฝังลึกในแง่ไหน
มันถ้าถ้าพูดถึงว่าทำไมถึงไม่มั่นใจแล้วภาพมันมา
อืม
เหตุการณ์มันมาแต่ว่าถามว่ามันขนาด มันขนาดนั้นที่แบบเหตุการณ์มันแย่ขนาดนั้นมันก็ไม่แย่ ขนาดนั้นนะ
อืม
ค่ะ
โอเค ลองกลับไปในเหตุการณ์นั้นดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ได้ยินเสียงอะไรบ้าง ตอบเป็นเสียงคนคุยหรือเสียงวิทยุ
เสียง
หรือทั้งสองอย่าง
เสียงเพลงค่ะ
โอเค จำเพลงนั้นได้เปล่าว่าเป็นเพลงอะไร
เสียง จำได้ค่ะ
ลองกลับไปได้ยินเสียงเพลงนั้นจริงๆอีกทีนึง
เสียงคนหัวเราะด้วยค่ะ
ดี
เสียง
ได้ยินเสียงอะไรอีก
เสียงคนหัวเราะเสียง เสียงครู สอน ร้องเพลง ช่วยร้องเพลงค่ะ
อืม อืม โอเค อันนี้คือความรู้สึกที่ไม่มั่นใจที่สุดในชีวิต
ค่ะ
ดี ได้กลิ่นอะไรบ้างณเวลานั้นจำได้เปล่า
ไม่ ไม่ชัดเจนค่ะ ไม่มีกลิ่นที่ชัดเจนค่ะ
อืม ได้สัมผัสตัวใครบ้างเปล่า มีใครมาจับตัวเราหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
เราอยู่คนเดียว
ค่ะ
แต่ มีคนอื่นยืนอยู่รอบๆ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้ จะบอกแนนณเวลานั้นว่าอะไรบ้าง
บอกว่า ให้จำเนื้อเพลงให้ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
ลองสมาธิ แล้วลองเห็นภาพตัวเอง
ค่ะ
เดินไปบอกคนนี้บอกแนนนะเวลานั้นว่าให้จำเนื้อเพลงให้ได้ เหตุการณ์นี้เกิดมานานยัง
นานแล้วค่ะมมสามค่ะ
โอเค เราจำเนื้อเพลงเพลงนี้ได้เปล่า
ทำได้ค่ะ
หลับตานะ
ค่ะ
แล้วบอกแนน บอกเนื้อเพลงเพลงนี้กับแนนนั้น บอกในใจ
ค่ะ
บอกทั้งเนื้อเลย ช่วยเขา ค่อยๆเดินถอยออกมา ถอยออกมา ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปเนาะ
ค่ะ
มันผ่านมาแล้ว แนนปัจจุบันกับแนนในอดีตก็ต่างกันเนาะ
ค่ะ
ค่อยๆลืมตาช้าๆ รู้สึกไงบ้าง
โล่งขึ้นเยอะเลยค่ะครู อืม เพลงนี้หนูร้องผิดประจำ <laughs> ค่ะ
อ่ะลุกขึ้นมา
ค่ะ
แต่หนูได้บอกปะล่ะ
บอกค่ะ มันเห็นตัวเองตอนนั้นเลย ผมยังติ่งหูข้างหนึ่ง <laughs> โดนตัดข้างหนึ่ง ค่ะ ข้างหนึ่งยาวๆมาสามตัดผมติ่ง
เห็นภาพชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ
คนเราไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้หรอก
ค่ะ
มันได้แต่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่มันก็ดีในการที่กลับไปมองมันอีกทีหนึ่งในฐานะที่ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นบางทีเราไม่เคยที่จะ กลับไปมองภาพเราในอดีตจริงๆดู แล้วคิดกับมันจริงๆจังๆแล้วบอกกับตัวเราเองในอดีตว่า มันผ่านมาแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องมั่นใจแล้ว
ค่ะ
งั้นครูจะเห็นพี่ตินามาคลาส ทุก วันพุธและวันศุกร์
ค่ะ
และความกังวลทุกๆอย่าง จะไม่เห็นมันอีกต่อไป เพราะตอนนี้แนนเป็นคนควบคุมมัน ไม่ใช่ความไม่มั่นใจในอดีตมาควบคุมแนน โอเค
ค่ะ
โอเคตาม ถังเบียร์ให้คุณหน่อย
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ